มาทาย
เอ้ามุดเข้าไป
เออ
มุดเข้าไปอ่ะอี
เออ
หมาขี้ดื้อ อึดแนวเฮ็ดคัก เฮ้ย ข้าวตาสวด ข้าวตาสวด ขี้ดื้อไง ง่วงนอนกลับไปนอนไหมลูกไป ไปนอนไปไปหาหมองนอนไป ไปแม่บ่เรียกละไป แม่ไม่เรียกแล้วไปนอนไปไปหลบนอนตรงไหนก็ได้ไป เออไปเลยไปไปไปนอนเลยไปหาที่นอนเลยไป ไป มานอนข้างพ่อก็ได้นอนลงนอน เออนั่นแหละนอนตรงนั้นแหละ โอ้ยแกมันผู้หูผู้งามอ่ะนอนลงนอนลง อ่ะ มองหน้าอีก เพิ่นบ่อยากนอนดอก เดี๋ยวสิเฮ็ดบ้านน้อยมาให้มันมักนอนใต้ถุนบ้านบักอันนี้ มักนอนแบบลบๆแอบๆสิไปขานอนอยู่ไสฮะ เด้เด้เข้าไปในซอกละเด้หม่องนอนมัน มันมักนอนแบบเนี้ย นอนอยู่ในหลืบในซอกเงี้ย เดี๋ยวสิเฮ็ดบ้านน้อยให้มันอยู่ นี่ไปนอนอยู่ในซอกอ่ะเอาแต่หางออกมา เบิ่งดู อืม พ่อก็นอนเบิ่งหนัง หนังจาพนมเด้อนี่น่ะ มึงนี่ เบิ่งเบิ่งหน้าแล้วคักๆเรื่องอีหยังวะ พ่อเรื่องหยังนี่ เล่นกับดาราดังพุ่นเด้อจาพนมน่ะ
เอ๊ะมันเรื่องชื่อเรื่องอยู่หน้าจอ
เรื่องอะไรวะ Monster Hunter พุ่นน่ะ จาพนมเราดังได้เรา เล่นหนังฮอลลีวูด เล่นหนังฝรั่งนางเอกระดับ ต้นๆเบอร์ต้นๆของของฝรั่งอะ เนี่ยนางเอกคนนี้เห็นป่ะเนี่ย นางเอกอ่าอะไรนะ ที่มันเล่นอหย่างนะ ฮะ
มีหมด
ที่ที่เป็นผีนะเป็น
มีหมด
อืมบ่รู้บ่รู้ ที่เป็นไวรัสนะ
สมองนี้
สมอง <laughs> พอๆกันเลย ผีชีวะหามเอ้ย
ดี
คิดอยู่ตั้งนาน เนี่ยนางเอกผีชีวะเนี่ย
อ่ามาอยู่